ความรักมันก็เป็นเรื่องแปลกจริงๆนะครับพออยู่ด้วยกันบ่อยๆเจอหน้ากันทุกวันกลับรู้สึกเบื่อรู้สึกรำคาญแต่พอไม่มีเขาหรือว่าห่างกันไปกลับรู้สึกคิดถึงแล้วก็อยากอยู่ใกล้ๆนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกของเราเพิ่งจะเลิกเรียนเธอเองก็กำลังจะกลับบ้านแต่ว่าทางด้านคุณแม่ก็ไลน์มาบอกว่าให้นางเอกของเราไปซื้อของที่ตลาดมาทำกับข้าวเย็นหน่อยทางด้านนางเอกของเราก็เลยรีบไลน์บอกพี่ชายนะครับว่าให้ไปเป็นเพื่อนแต่ว่าทางด้านพี่ชายก็ได้ปฏิเสธไปนางเอกของเราก็แอบโมโหอยู่นิดนึงนะครับเธอเองก็รีบวิ่งกลับบ้านเปิดประตูมาจ้าเอกกับพี่ชายนางเอกของเราก็เลยได้ถามนะครับว่าทำอะไรทำไมไม่ยอมไปจ่ายตลาดเป็นเพื่อนทางด้านพี่ชายก็เลยได้บอกไปนะครับว่ามันเองเนี่ยแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ก็เลยหาวิธีออกกำลังกายเพื่อจะให้ตัวเองดูดีนางเอกของเราพอได้ยินแบบนั้นก็แอบห่วงพี่ชายอยู่นิดนึงเธอเองก็เลยรีบตรงเข้ามาแล้วก็พยายามแกล้งพี่ชายเพื่อให้เลิกออกกำลังกายจนสุดท้ายทางด้านพี่ชายก็ต้องยอมเลิกนะครับแล้วก็ไปจ่ายตลาดเป็นเพื่อนนางเอกของเราถัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นวันใหม่นางเอกของเราก็กลับจากโรงเรียนเหมือนเดิมนะครับเปิดประตูมาจ้าเอกกับพี่ชายเธอเองก็เลยได้ถามนะครับว่านั่นใครแต่ว่าทางด้านพี่ชายก็ยังไม่ได้ตอบนะครับแต่ว่าเป็นผู้หญิงข้างๆตอบนางเอกของเราว่าเธอเองเนี่ยกำลังคบหาดูใจกับพี่ชายนางเอกของเราอยู่จากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้แนะนำตัวกันแล้วก็มีพูดคุยกันนิดนึงจนทางด้านพี่ชายก็ได้บ่นให้นางเอกของเราว่าเธอรีบไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปพักผ่อนได้แล้วฉันสองคนอยากจะมีเวลาส่วนตัวนางเอกของเราพอได้ยินก็รู้สึกโมโหให้พี่ชายเธอเองก็เลยปิดประตูไปปั้งใหญ่พอตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนดึกนางเอกของเราก็งอนพี่ชายที่โดนดุเมื่อกลางวันทางด้านพี่ชายก็เดินเข้ามาแล้วก็พยายามขอโทษนางเอกของเราทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้บอกไปนี่ครับว่ามีธุระอะไรถ้าไม่มีธุระคงไม่เข้ามาหาฉันหรอกทางด้านพี่ชายก็เลยได้บอกไปนี่ครับว่าฉันอยากจะปรึกษาเรื่องความรักนะเธอเองก็รู้ว่าฉันยังไม่เคยมีแฟนไม่เหมือนเธอมีแฟนตั้งแต่สมัยม.ต้นเลยนางเอกของเราก็เลยพยายามถามพี่ชายนะครับว่าอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับอะไรทางด้านพี่ชายก็เลยได้บอกไปนี่ครับว่ามันกับแฟนสาวเนี่ยกำลังจะไปเดทกันแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงจังหวะไหนควรสารภาพรักหรือว่าจูจุ๊บเขาทางด้านนางเอกของเราก็พยายามอธิบายนะครับแต่ว่าทางด้านพี่ชายก็เหมือนจะไม่เข้าใจเธอเองก็เลยได้สอนภาคปฏิบัติพาพี่ชายลองจูจุ๊บซึ่งพอจูจุ๊บเป็นทางด้านพี่ชายก็รีบขอบคุณนางเอกของเราจากนั้นมันเองก็เลยขอตัวกลับห้องนอนหลับฝันดีนะครับเช้าวันต่อมาทางด้านพี่ชายก็แต่งตัวเต็มยศแบบหล่อเลยนะครับนางเอกของเราก็เลยได้ถามว่าทำไมวันนี้แต่งตัวหล่อจังทางด้านพี่ชายก็เลยได้บอกไปนะครับว่าฉันจะไปเดทตอนแรกนัดกันไว้อาทิตย์หน้าแต่ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกมั่นใจก็เลยขยับมาเป็นวันนี้นะฉันขอตัวก่อนนะฉันรู้สึกตื่นเต้นมากจากนั้นทางด้านพี่ชายก็เลยรีบวิ่งออกจากบ้านส่วนทางด้านนางเอกของเราก็ไปเรียนหนังสือนะครับพอตกมาตอนเย็นทางด้านพี่ชายก็นั่งหงอยเลยนี่ครับนางเอกของเราก็รู้สึกเป็นห่วงเพราะว่าวันนี้ไม่เห็นหน้าพี่ชายเลยเธอเองก็เลยเดินเข้ามาที่ห้องแล้วก็ได้สอบถามนะครับว่าวันนี้ไปเดทเป็นยังไงบ้างทางด้านพี่ชายก็พูดแบบเสียงอ่อยๆนะครับว่ามันเองเนี่ยพอไปถึงสถานการณ์จริงทำอะไรไม่ถูกทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้บอกไปนี่ครับว่าเรื่องแค่นี้เองมาเนี่ยเดี๋ยวฉันจะฝึกให้ใหม่เดี๋ยววันนี้ฝึกเยอะกว่าเดิมด้วย หลังจากพูดเสร็จนางเอกของเราก็พุ่งเข้าหาแล้วก็สอนวิชาขั้นสุดให้กับพี่ชายนานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับวันต่อมานางเอกของเราก็กลับจากโรงเรียนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพอเปิดประตูมาก็ได้จ้าเอกกับรองเท้าผู้หญิงนั่นเลยครับทางด้านพี่ชายของเธอพาแฟนมาที่บ้านนางเอกของเราก็รู้สึกหงุดหงิดมากๆเลยนะครับเธอเองก็รีบตรงมาที่ห้องแล้วก็เอียงหูฟังดูซึ่งก็ได้ยินเสียงพี่ชายกับคุณแฟนกำลังคุยกันนะครับนางเอกของเราก็เลยรีบมาหยิบโทรศัพท์แล้วก็ส่งข้อความบอกพี่ชายว่าให้คุยกันเบาๆหน่อยซึ่งในตอนแรกพี่ชายก็ไม่ได้ตอบนะครับนางเอกของเราก็ส่งข้อความย้ำๆไปจนสุดท้ายพี่ชายของเธอก็ยอมตอบแล้วสักพักหนึ่งทางด้านพี่ชายก็เดินเข้ามาหานางเอกของเราที่ห้องแล้วก็ได้บอกว่าส่งข้อความเข้าไปหาทำไมนางเอกของเราก็ได้บอกไปนี่ครับว่าห้องพี่มันเสียงดังนี่ฉันไม่มีสมาธิอ่านหนังสือแล้วแฟนพี่ล่ะทางด้านพี่ชายก็ได้บอกไปนี่ครับว่าเขากลับไปแล้วเขาน่าจะเขินเธอนั่นแหละพอนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกอารมณ์ดีขึ้นมานะครับเธอเองก็เลยได้บอกไปว่าพี่เองเนี่ยยังไม่มีวิชาขั้นสุดยังไม่เก่งขนาดนั้นวันนี้ฉันว่าฉันจะสอนเพิ่มจากนั้นเธอเองก็รีบลุกขึ้นมาเปิดอันติใส่นานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับ2 วันต่อมาทางด้านพี่ชายก็ได้พาคุณแฟนมาที่บ้านทั้งสองคนก็นั่งติวหนังสือด้วยกันอยู่ทางด้านนางเอกของเราก็มานั่งปั่นเหมือนเดิมนะครับพยายามเรียกร้องความสนใจไม่ให้พี่ชายมีสมาธิซึ่งก็เหมือนจะได้ผลนะครับทางด้านพี่ชายเนี่ยก็ไม่มีสมาธิจริงๆมันเองก็เลยได้จูงแขนนางเอกของเรามาอีกห้องนึงแล้วก็ได้บอกว่าจะไปนั่งกวนฉันทำไมฉันกำลังติวหนังสือนะทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้บอกไปนะครับก็เพราะพี่ไม่สนใจน้องนุ่งไงล่ะฉันเองก็เลยต้องทำแบบนั้นว่าแต่วิชาที่ฉันสอนให้เอาไปใช้แล้วสินะทางด้านพี่ชายก็ได้ปฏิเสธไปนะครับว่ามันเองยังไม่มีโอกาสได้ใช้วิชาเลยนางเอกของเราพอได้ยินคำนี้ก็ดีใจเหมือนเดิมนะครับเธอเองก็พุ่งเข้ามาเปิดอันติใส่นานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแต่ว่าพอกินเวลาไปได้สักพักหนึ่งทางด้านคุณแฟนก็ตะโกนบอกว่าวันนี้เย็นมากแล้วฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะไว้วันหลังจะมาใหม่ทางด้านพระเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงพร้อมกับขอโทษที่ไม่ได้ออกไปส่งทางด้านคุณแฟนก็เลยได้บอกนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันกลับเองก็ได้จากนั้นเธอเองก็เลยได้ขอตัวกลับบ้านนะครับเช้าวันต่อมานางเอกกับพระเอกของเราก็จะไปเรียนหนังสือนะครับระหว่างนั้นทางด้านพระเอกของเราก็ได้บอกกับน้องสาวว่าเรื่องที่เราสองคนทำอยู่ฉันว่าพอแค่นี้ก่อนนะนางเอกของเราพอได้ยินแบบนั้นก็ทำหน้าบึ้งใส่พร้อมกับบอกพี่ชายของเธอว่าไอพี่บ้าจากนั้นนางเอกของเราก็รีบไปเรียนหนังสือนะครับพอตกมาตอนเย็นนางเอกของเราก็นั่งงอนไม่ยอมคุยกับพี่ชายจนสุดท้ายทางด้านพระเอกของเราก็ต้องเข้ามาขอโทษและก็ง้อนางเอกของเราแต่ว่าทางด้านนางเอกของเราก็ไม่ยอมคุยด้วยนี่ครับจนสุดท้ายทางด้านพระเอกของเราก็เลยที่บอกว่ามันเองจะเลิกกับแฟนแล้วแล้วก็จะตามใจน้องสาวทุกอย่างนางเอกของเราพอได้ยินคำนี้เธอเองก็ยอมให้อภัยพี่ชายนานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ